Hi.
เต้า ทำไมทำไมทำไม เนี่ยนางข้าวคั่วน่ะ ทุกคนดู ฝีมือเมื่อคืนมันไม่ได้เข้าบ้าน ยายว่ามันดื้อตัวอื่นไม่ได้นอนก็เลยไม่ให้เข้าบ้าน ตื่นเช้ามา ดูมันทำลายข้าวยายวันข้าวของยายวัน หักหมด วันนี้หักหนึ่งต้น เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้ ข้าวคั่วร้ายมาก ทำลายของทำไมข้าวเจ้าทำไม สงสัยได้กลิ่นข้าวเหนียวอยู่บ้านบน ไปเลย ไปไปไปกินข้าวไป ข้าวคั่วไปกินข้าว ดูมันร้าย ไปเร็ว กินข้าวเร็วมันรู้ว่ามันทำผิดนะนะ นะ ใครทำผิด ใครทำผิด หืม ใครทำผิดบอกมา ให้ตีไหม ให้ตีไหม เจ้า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 ไม่ต้องไป ตายตาย ตายายตีมึงแน่ แหม แตกไหม แตกไหม แตกเลย อุ้ย ตายตายตาย ไปลูกไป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  ไปเร็วเร็ว แตกเลยแก้ว ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้ามัน ไปไปไป ไปเร็วไปยายพาไปหาไป เร็ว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 ยายพาไปหาเร็วมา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  ไปไป มาเร็วมาเร็ว เนี่ยเจ้า วันออกปากแล้วนะหนาว ไปยายพาไป มันได้กลิ่น มันได้กลิ่นข้าวเหนียวอยู่ข้างบนแน่ๆเลย ไปลูกไปไป ไป ไปเดี๋ยวยายพาไปหาเร็ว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 ไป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  ไปเร็ว ไปไป มาอีกแล้ว โดนแน่มึงทำแก้วแตก หืต้นไม้ก็หักแก้วก็แตก หื อะไรจะดื้อจัง ไปละ ดื้อมาก ทำลายของทุกอย่างเลย ไปไปกินข้าวเลยนี่ ม้าลายมันคาบมาของตายายอีกแล้ว ดู ดูมันคาบมา ฝีมือมันทั้งนั้น ไปไปไป ไปลูกไป ไปกินข้าว ไม่ได้ตี ไม่ได้ตีไป ดำหมดแล้วตื่นมามอมแมม ไปไม่ได้ตี <laughs> เอาไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตี มันนะไม่เดือดร้อนนะกับใครเลย ท้าทายใช่ไหม ท้าทายยายใช่ไหม ท้าทายใช่ไหม เอาไม้มา วายร้ายเนี่ย ไปเข้าบ้าน ไม่ต้องมายุ่งเลย เจ้า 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 มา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  มาลูกมาไป ไม่มีใครอยากเล่นด้วยอ่ะ ตื่นมาทำลายของทุกอย่าง ไปไปไป <laughs> ไอ้เจ้าไม่ยอมเจ้าเจ้ามานี่ เจ้ามานี่ ไปไป จะไปไหน สวัสดีครับ ดูความดื้อมันจะออกข้างนอก